สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ Gift on Tour ยังคงอยู่กับนักธุรกิจที่ชนะการแข่งขันท่องเที่ยว Junior Mini Rally Reward นะครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่สิงคโปร์ เช้านี้อากาศสดใส หลังจากที่นักธุรกิจของเราทานอาหารกันเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาขึ้นรถออกเดินทาง วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่ไหนต่อ ตามกันมาเลยครับ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่สองนะครับของการท่องเที่ยวที่สิงคโปร์กันแล้ว แล้วก็เช้าของวันที่สองนี้ครับเราเดินทางมาที่สวนนกจูล่ง อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของสิงคโปร์ครับ ที่นี่มีการรวบรวมนกเป็นพันชนิดเลยทีเดียวนะครับ เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมกัน แล้วก็ตอนนี้ครับ ด้านหลังของผมก็คือนกแก้วสีสันสวยงามมากๆเลยทีเดียว และผมกำลังยืนอยู่กับผู้นำเที่ยวของเราน้านายดรนารีสุทธปรีดาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
ครับ ถามน้านายบ้างดีกว่าครับว่าที่สวนนกจูล่งเนี่ยไฮไลท์เด็ดๆของที่นี่มีอะไรบ้างครับ
ไฮไลท์เด็ดๆของที่นี่นะคะ ที่เราจะพลาดไม่ได้ก็คือนั่งรถชมสวนทั้งหมดนะคะ ซึ่งมีความกว้างมากมาย มีนกเยอะแยะ แล้วเราจะแวะดูโชว์นกเหยี่ยวนะคะ นกเหยี่ยวกันที่การแสดงของนกที่ต้องมาฝึกในการล่าเหยื่อต่างๆนะคะ เสร็จแล้วนอกเหนือจากนั้นเราก็จะมาดูพาเลทของนกเพนกวิน แล้วก็โชว์ของนกแก้วมาคอ ซึ่งเป็นนกที่พูดได้ร้องเพลงเพราะด้วยนะคะ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยนะคะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับว่าการฝึกนกเนี่ยจะสามารถทำเป็นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และทำให้นกเนี่ยได้มีโอกาสโชว์ฝีมือมากกว่าที่เราเคยเห็น
ใช่ค่ะใช่
บรรยากาศของโชว์จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ
เดี๋ยวไปตามดูกันนะคะ
เช้านี้เรามาสัมผัสธรรมชาติยามเช้ากันก่อน ที่สวนนกจูล่งครับ ฟังเสียงนกเสียงไม้ตอนเช้าๆแบบนี้ ช่างเป็นชีวิตที่มีความสุขกันจริงๆนะครับ ผมละอิจฉามากๆ ก่อนอื่นนักธุรกิจของเราก็ไม่รอช้า ขึ้นรถรางชมนกชมไม้กันก่อน ทีนี้จะมีอะไรสนุกๆรอเราอยู่บ้าง ไปดูกันเลย
แต่ว่าตอนนี้ครับเรากำลังพาคณะนักธุรกิจกิฟฟารีนขึ้นรถรางครับเพื่อที่จะทัวร์บริเวณรอบๆของสวนนกจูล่งแห่งนี้ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเกิดเดินจริงๆก็ใช้เวลานานมากเลย แต่คณะของเราเป็น วี ไอ พี ครับจริงไหมครับอ่าเราก็เลยพาขึ้นรถราง เที่ยวชมบรรยากาศที่วันนี้อากาศดีนะครับไม่ร้อนมากก่อนที่ฝนจะตกเนี่ยเราต้องรีบทำโปรแกรมเด็ดของเราให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยก่อนบรรยากาศจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเก็บภาพมาฝากนะครับ
สวนนกจูล่งได้รวบรวมนกชนิดต่างๆ ไว้มากมายกว่า เก้าพัน ตัว หกร้อย สายพันธุ์ด้วยกัน โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็นโซนต่างๆ เป็นการจำลองบรรยากาศตามถิ่นกำเนิดของนกแต่ละชนิด เช่น Parrot Paradise หรือสวนนกแก้ว และ Penguin Expedition ที่ให้คุณผู้ชมสัมผัสกับนกเพนกวินตัวเป็นๆแบบนี้ล่ะครับ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีการแสดงความสามารถของนกอีกหลายชุดด้วย เรียกเสียงหัวเราะวิดวิวและเสียงปรบมือจากผู้ชมได้สนั่นเลยทีเดียว การแสดงนกนี้จะเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของสวนนกเลยก็ว่าได้นะครับ
Ladies and gentlemen, Mongolian falconer. For centuries, birds of prey have captivated men with their strength, speed, and agility. Now this is a really huge nest. If you're wondering how big the nest is, take a look at the pond behind me. Maneuver very well. They're also very sociable and easy to train as well. These birds can be commonly found in Mexico. Look at how beautiful that hawk is. When these birds fly really high up in the sky, the white feathers on their head makes it look Everyone, this impressive looking eagle on my arm is the white-tailed sea eagle. All right, Balang, home is that away, nice flight. Three lovely owls out here, ladies and gentlemen. How old do you think he is? Sorry? Three years old. Three years old, okay. How many degrees do you think an owl can turn its head? three hundred sixty degrees. eighteen years old. Well, ladies and gentlemen, his uh, adult size, okay? So that's the biggest he's gonna get. All right, thank you very much, Max. two hundred seventy degrees. Oh,
Hazel.
here she comes. Wow, nice. Slowly turn around and pose for a nice picture. There you go. White-backed vultures. All these vultures.
For our next act, okay, we are going to bring out the talking bird. Okay, so parrot. Here comes the first one. Now that is Gaia, Singapore. We have Ferrari and Lambo, both scarlet macaws. Now, up between these two parrots, so the people from this side, you are going to support Barry, the green wing macaw. Yes, over here.
Ah, there you go. So my way, this is like move on and he climbs all the way up to it. So you go on down and you fly back to me, says you can stand, which is well, now, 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 be a good boy, say bye-bye. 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 Well done, Papa, our yellow name Amazon. Now parrots, parrots like a
ちょっと待ってください. That means wait for a moment in Japanese. Yeah? Okay, now, Quincy, let's uh, let's say something, uh, something, okay? Now, let's start with, uh, so how about a hello? How about hello? Shh. Hello? No, hello? Hello? Okay, stop. What what is it? Ah, that is a nice hello. Now, Quincy, see rooster. Okay, rooster. Oh, no, no, no. Rooster. Okay, well done.
It was very close, but the winner is Barry! But looks like a true. Okay, so everyone, and
เสร็จจากการเที่ยวชมสวนนกจูล่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้อย่างที่บอกครับว่าคงหิวกันน่าดูเลยทีเดียว แต่ว่าใกล้ๆสวนนกจูล่งเนี่ยครับเรามีภัตตาคารอาหารที่เราจะเตรียมไว้บริการนักธุรกิจของเรา ขณะนี้ทยอยเดินทางกลับไปรับประทานอาหารกันแล้วครับ ส่วนจะไปไหนกันต่อต้องติดตามกันในช่วงหน้านะครับ รับรองว่าคืนนี้เที่ยวจนดึกเลยล่ะครับ